การยื่นภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่มีรายได้จำเป็นต้องทำตามกฎหมาย โดยประชาชน มีหน้าที่ยื่นรายการรายได้และ คำนวณภาษีที่ต้องจ่ายให้แก่กรมสรรพากร ทำให้ธุรกิจ หรือธุรกรรมการค้าขนาดเล็กปัจจุบันนะบางทีไม่ได้เลือกที่จะยื่นนะครับ หรือไม่ยื่นเลยที่ในการส่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ เพราะอาจเป็นเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เข้าใจวิธีการคำนวณที่ถูกต้อง ผู้จัดทำนะครับเล็งเห็นถึงปัญหานี้จึงได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ที่สามารถวางแผน ระบบหลังบ้านนะครับ สามารถทำรายรับรายจ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ธุรกรรมนะครับ หรือธุรกิจ และการจัดเก็บข้อมูลรายได้เพื่อนำมาคำนวณตัวภาษีนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับก็เป็นร้านค้าขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ ผู้ใช้งานก็จะเป็น user หรือว่า user เป็นพนักงาน หรือว่าผู้จัดการหรือเจ้าของกิจการก็ได้ครับ โดยตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะตัว UI นะก็จะมีการออกแบบแนวเป็นสีฟ้าสีขาวนะครับ เพื่อ ให้มีความสบายตาสดใสนะครับ แล้วก็ใช้ถ้ามีปุ่มก็จะเป็นปุ่มสีชมพู เพื่อให้มีความโดดเด่น แล้วก็ ตัวกรอบนะครับ หรือข้อความก็จะมีความโค้งมนนะครับ เพื่อ ลดคมลดความกระด้างนะครับเพื่อให้มันเป็นทางการน้อยลงนิดนึง แต่ว่ายังดูความแบบโมเดิร์นขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม โอเค ต่อไปนะครับ ความสามารถนะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว โปรไฟล์นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของผมนะครับ ที่ผ่านการล็อกอินแล้วนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ อันนี้ เปลี่ยนเป็นรูปนี้ปุ๊บ เปลี่ยนรูปปุ๊บ เซฟก็จะเป็นการบันทึกรูปลง Database นะครับ แล้วก็อันนี้ขออนุญาตกดออกครับ อันนี้เมื่อเรากดออกก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับ เราสามารถทำการสมัครสมาชิกใหม่นะครับ หรือว่าลืมรหัสผ่านก็สามารถส่งข้อความไปหาอีเมลเราได้นะครับว่า จะรีเซ็ตรหัสผ่านเป็นอะไร แล้วเมื่อเราเอาออกแล้วนะครับ รูปภาพและชื่อที่เคยแสดงตรงด้านจอสีฟ้านี่นะครับ ก็หายไปนะครับ แต่ถ้าเราล็อกอินใหม่ก็จะแสดงรูปภาพและชื่อเรามาอีกครั้งนะครับ หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นการ แสดงข้อมูลโดยรวมนะครับ ก็จะเป็น กระแสเงินสดนี่หมายถึงเงินที่ไหลเวียนในระบบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด 7,967 บาทนะครับ สินค้าในระบบ 9 ชิ้น แล้วก็รายการในวันนี้หมายถึง มีการดำเนินการซื้อขายไปแล้ว 2 รายการครับ ต่อไปตัวสินค้าหน้าที่ชื่อว่าสินค้านะครับ เป็นหน้าที่ ใช้ในการ เพิ่มสินค้านะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ก็ สามารถใส่รูปภาพได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รวมถึงการสแกนบาร์โค้ดเพื่อเพิ่มรายการสินค้าได้นะครับ หน้านี้สินค้านี้นะครับ ก็เป็นการแสดงสินค้าทั้งหมดทั้ง 9 ชิ้นของเรานะครับ สามารถทำการเพิ่มสินค้าก็จะมีราคาบอกมาเบื้องต้นนะครับ นอกจากการจิ้มสัมผัสที่หน้าจอนะครับ ยัง สามารถสแกนเพื่อหาสินค้าได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ก็จะเข้าไปก็จะเป็นการบอกรายการโดยรวมนะครับว่ามี รายการอะไรบ้างรวมให้นะครับ นมสตรอเบอรี่นะครับ เรากดไป 3 ครั้งนะครับโต๊ะแอดวานซ์เคราตินกดไป 5 ครั้ง แล้วเราลองค้นหากดไป 15 ครั้งนะครับ เราสามารถสั่งปริ้นนะครับ เพื่อได้บิลใบเสร็จออกมานะครับ ก็จะแสดงรายการทั้งหมดนะครับ ส่งให้ลูกค้าได้ แล้วก็รวมถึง การสั่งเป็น PDF นะครับ ก็สามารถส่งไปใน LINE หรือว่าอีเมล ให้กับลูกค้าได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น part ของแอดมินนะครับ แอดมินนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 รายการหลักๆนะครับ ก็ ปุ่มพนักงานก็จะเป็นการแสดง รายชื่อและข้อมูลของพนักงานแบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม ใน ระบบได้นะครับ แล้วก็ สินค้าในระบบนะครับ ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในทั้ง 9 ชิ้นนะครับ ไอ้ที่ว่ามันเป็นแบบไม่มีชื่อไม่มีรหัสเนี่ยเกิดจากการที่ผมเพิ่มข้อมูลแล้วยังกรอกข้อมูลไม่ครบนะครับ แล้วก็ เช่นกันนะอย่างตัวอย่างนะนมสตรอเบอรี่นะครับ สามารถเมื่อ edit ปุ๊บ ก็ สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็แก้ไขณตรงหน้านี้ได้เลยครับ แล้วก็สามารถทำการ ลบได้ด้วยนะครับ เมื่อทำการลบก็จะมี alert ขึ้นมานะว่าต้องการลบและจะหายไปตลอดกาลนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีสิทธิ์ลบนะครับ เพราะว่าผม ใส่เขาออกจากระบบไปแล้วนะครับ แล้วก็เช่นกันนะยัง สามารถ สแกนสินค้าได้เหมือนเดิมนะเพื่อกรณีที่สินค้าเยอะมาก จริงๆมันก็มีตัวเลือกครับว่าจะค้นหาด้วยชื่อหรือว่า จะค้นหาด้วยรหัสสินค้านะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีใครที่จะค้นหาสินค้าจำนวนมากๆด้วยชื่อ เพราะว่าบางทีทางร้าน เขา ตั้งชื่ออะไรไม่เหมือนกันนะ โอเคนี่ฮะอันนี้เป็นการค้นหาด้วยชื่อครับ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบสถานะทางภาษีนะก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่แสดงถึงกระแสเงินนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราเสียไปในระบบนะครับ หรือว่าต้นทุนที่เราจ่ายไป แล้วก็ส่วนลดทางภาษีนะครับ ว่าตอนนี้ลดไปได้ทั้งหมดกี่บาทแล้ว รวมถึงสามารถกรอกแบบฟอร์มเพื่อใช้คำนวณว่าลดภาษีได้มากอีกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อก็ต้องมีการตอบคำถามนิดหนึ่งครับเล็กน้อย เพื่อให้ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าจะลดภาษีได้ถึงเท่าไหร่นะครับ โอเค งั้นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ